نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فإن خير الزاد التقوى قد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما บรรดาพี่น้องมุสลิมที่รักที่ศรัทธาทุกท่าน พึงตักวายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิด เพราะการตักวาการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะเป็นเสบียงที่ดียิ่งในวันอาคิเราะห์ และบรรดาผู้ที่ตักวาบรรดาผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่จะได้รับความสุขความสำเร็จทั้งในดุนยานี้แล้วก็อาคิเราะห์ บรรดาพี่น้องมุสลิมที่รักที่ศรัทธาทุกท่าน จำเป็นอย่างยิ่งที่เราท่านทั้งหลายจะต้องชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเนืมะห์ในความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้กับเราท่านทั้งหลาย อัลฮัมดุลิลละห์ บรรดาการสรรเสริญทั้งมวลนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอสรรเสริญต่อพระองค์ขอชุกรขอบคุณต่อพระองค์ ที่พระองค์ได้ให้เตาฟีก ได้ให้ความสำเร็จ ได้ให้ที่ฮิดายะห์ทางนำแก่เราท่านทั้งหลาย อัลฮัมดุลิลละห์ การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดให้เราท่านทั้งหลาย ให้เป็นบุคคลที่มีอีหม่านมีความศรัทธาต่อพระองค์ การที่พระองค์ได้ทรงกำหนดให้เราท่านทั้งหลาย ได้มีการละหมาดห้าเวลา ได้มีการรำลึกถึงพระองค์อยู่ตลอดเวลา และด้วยความโปรดปรานของพระองค์ พระองค์ได้ทรงกำหนดนะครับเวลาต่างๆช่วงเวลาต่างๆนะครับในการทำอามัลอิบาดะห์ ช่วงเวลาต่างๆที่มีความประเสริฐนะครับ ซึ่งบางช่วงบางเวลานั้นมีความประเสริฐมากกว่ากัน อย่างสิบวันนะครับสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ ที่ใกล้จะมาถึงพวกเรานะอีกไม่กี่วันนี้ ก็ถือว่าเป็นสิบวันที่มีความประเสริฐยิ่ง ที่อามัลการงานในนั้นเป็นการอามัลการงานที่ดีเลิศ นะครับที่มีความประเสริฐ ที่ผลบุญของมันนั้นยิ่งใหญ่ณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีกไม่กี่วันนะครับ ประมาณวันพุธยี่สิบเก้าเดือนซุลกอดะห์ก็จะมีการประกาศดูจันทร์เสี้ยว นะครับเพื่อที่จะกำหนดวันอีดิลอัฎฮา นะเพื่อที่จะได้กำหนดวันอาราฟะห์ นะครับวันที่ยี่สิบเก้าเดือนซุลกอดะห์ประมาณวันพุธที่จะถึงนี้ ก็เหลืออีกไม่กี่วัน ถ้าเห็นจันทร์เสี้ยวก็จะมีการกำหนดว่าวันที่เก้าเดือนซุลฮิจญะห์เป็นวันอาราฟะห์ วันที่สิบซุลฮิจญะห์เป็นวันอีดิลอัฎฮา นะครับอันนี้ก็คือว่ามันเป็นสุนนะห์เป็นแบบฉบับของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านที่ท่านได้กำหนดเอาไว้ ดังนั้นพี่น้องมุสลิมที่รักที่ศรัทธาทุกท่าน คุตบะห์วันนี้ก็จะ พูดเกี่ยวกับเรื่องของความประเสริฐของสิบวันนะครับสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ นะครับเพื่อที่จะได้เรียกร้องเชิญชวนพี่น้อง ให้ได้ให้ความสำคัญกับสิบวันนี้ นะเพื่อที่เราจะได้ ฉวยโอกาสนะครับในสิบวันนี้ซึ่งมันเป็นสิบวันที่มีความประเสริฐยิ่ง อามัลการงานในสิบวันนี้เป็นอามัลการงานที่ดีที่สุดที่ประเสริฐที่สุดแล้ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วัลฟัจร วะลายาลิลอัชร วัลฟัจร ก็ขอสาบานนะครับความหมายก็คือขอสาบานด้วยกับยามรุ่งอรุณ วะลายาลิลอัชร และก็ ค่ำคืนทั้งสิบนะครับและด้วยค่ำคืนทั้งสิบ นะนักนักตัฟซีรนะครับในตัฟซีรอิบนุกะซีร ท่านได้บอกเอาไว้นะครับ ว่ามีรายงานจากท่านอิบนุอับบาสอิบนุซุบัยรและท่านมุจาฮิด สิบคืนนะครับสิบคืนแรกนี้ก็คือสิบคืนของเดือนซุลฮิจญะห์ ดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสาบานนะครับกับเวลา แสดงว่าเวลานี้เป็นเวลาที่มีความสำคัญ นะครับสำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะสาบาน ด้วยกับสิ่งถูกสร้างทั้งหลายตามที่พระองค์ทรงประสงค์ แต่เราท่านทั้งหลายซึ่งเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่อนุญาตให้พวกเราเนี่ยทำการสาบานต่อสิ่งถูกสร้างทั้งหลาย พวกเราจะต้องต่อสาบานต่ออัลลอฮฺองค์เดียวเท่านั้น สาบานต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากสิ่งถูกสร้าง นั่นคือแสดงถึงความสำคัญของสิ่งนั้น นะครับดังนั้นสิบคืนนะครับสิบคืนแรกของเดือนซุลฮิจญะห์หรือสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ จึงมีความประเสริฐ ถึงขั้นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวเอาไว้ถึงความประเสริฐนะครับของสิบวันนี้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่า มามินอายามิน อัลอามัลุศศอลิฮ์ฟีฮินนะอะฮับบุอิลัลลอฮิ มินฮาซิฮิลอายามอัลอัชร ฟะกาลูยารอซูลุลลอฮ์วะลันจิฮาดฟีซะบีลิลลาห์ ฟะกาลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะลันจิฮาดฟีซะบีลิลลาห์ อิลลารจุลุนคอรจะบินัฟซิฮิวะมาลิฮิฟะลัมยัรญะมินซาลิกะบิชัย หะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีอิหม่ามอันนะซาอีนะครับอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามติรมิซีนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ว่า ไม่มีวันใดนะครับที่อามันซอและการงานที่ดีๆนะครับ ที่จะเป็นที่รักยิ่งณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากไปกว่าอามันการงานในสิบวันนี้ นะครับตรงนี้คือท่านนบีได้มาบอกมาแจ้งว่า อามันการงานที่ดีๆทั้งหลายในสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นั้นถือว่ามีความดีงามมีความประเสริฐยิ่ง เป็นอามันเป็นการงานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักนะครับ ฟะกาลูยารอซูลุลลอฮ์วะลันจิฮาดฟีซะบีลิลลาห์ เราซอฮาบะห์ก็มี ข้อสงสัยว่าการจิฮาดฟีซะบีลิลลาห์ในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ยเป็นอามันเป็นการงานที่ดีเลิศที่ประเสริฐที่สุดแล้ว พอพวกเขาได้ยินท่านนบีบอกว่าการอามันการงานไม่มีอามันใดอีกแล้วที่จะดีที่จะประเสริฐนะครับที่เป็นที่รักยิ่งแน่ที่อัลลอฮ์ นะมากไปกว่าอามันการงานในสิบวันนี้ซอฮาบะห์ก็สงสัยแล้วจิฮาดล่ะ นะการจิฮาดล่ะเป็นยังไงล่ะ นะมันไม่สามารถเทียบเท่าอามันการงานต่างๆเหล่านี้ในสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์กันนั้นหรือ นะครับท่านนบีก็ให้คำตอบว่า วะลันจิฮาดฟีซะบีลิลละห์ แม้กระทั่งการจิฮาดฟีซะบีลิลละห์ก็เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากว่าชายคนหนึ่งเขาได้ออกไปด้วยกับชีวิตของเขาแล้วก็ทรัพย์สินของเขา แล้วเขาก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยนะครับ ก็หมายความว่านอกจากบุคคลที่ออกจิฮาดแล้วตายในสมรภูมิอันนั้นเป็นอามันการงานที่ดีเลิศที่สุดนะครับ อีกหะดีษหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ว่า มามินอายาม อาซะมุอินดัลลอฮิวะลาอะฮับบุอิลัยฮิมินัลอามัลฟีฮินนะ มินฮาซิฮิลอายามอัลอัชร ฟะอักซิรูฟีฮินนะมินัตตะฮลีนวัตตักบีรวัตตะฮมีด รอวาฮุอะห์มัด หะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัด ความว่า ไม่มีวันใดนะครับ ที่อามัลการงานนะที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นจะเป็นอามัลการงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แล้วก็เป็นที่รักยิ่งนะที่อัลลอฮฺตะอาลามากที่สุดนะครับมากไปกว่าอามัลการงานในสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นี้ ฟาอักซิรูดังนั้นพวกท่านทั้งหลายจงปฏิบัติให้มาก นะจงกล่าวให้มากฟีฮินนะในวันต่างๆเหล่านั้น มินัตตะฮลีนจากคำกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วัตตักบีรและการการการกล่าวตักบีรกล่าวอัลลอฮุอักบัร วัตตะฮมีดและการกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ อันนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้มายืนยันอย่างชัดเจน ว่าสิบวันแรกของ เดือนซุลฮิจญะห์นั้นถือว่า เป็นวันเวลาที่มีความดีงามมีความประเสริฐ อามัลการงานในสิบวันนั้นถือว่าเป็นอามัลการงานที่ยิ่งใหญ่ที่ประเสริฐที่สุด เป็นอามัลเป็นการงานที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงรักที่สุดนะครับ ดังนั้นก็อย่านะครับอย่าให้พลาดโอกาสไป ดังนั้นอัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันศุกร์นี้เราได้ยินได้ฟังแล้วเนี่ยทำให้เราได้เกิดความเข้าใจนะครับ และจะทำให้เรานั้นได้ มีความสนใจนะครับที่จะให้ความสำคัญกับสิบวันของเดือนซุลฮิจญะห์ นะครับซึ่งอามัลการงานของมันนั้นมีเยอะแยะมากมาย นะครับ ท่านอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีท่านได้บอกเอาไว้นะครับถึงสาเหตุ สาเหตุที่ การวันทั้งสิบนั้นเป็นวันที่มีความประเสริฐนะครับก็เนื่องมาจาก อามัลอิบาดะห์นะครับที่สำคัญสำคัญได้มารวมกันในสิบวันนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นการละหมาด นะไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอด แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการทำฮัจญ์ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการเชือดนะครับ ถือว่าอามัลอิบาดะห์ที่สำคัญสำคัญได้มารวมกันนะครับในสิบวันนี้ ซึ่งไม่มีช่วงเวลาไหนที่สามารถที่จะรวมอามัลต่างๆเหล่านี้นะครับ ดังนั้นนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ ทำให้สิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นั้นมีความประเสริฐนะครับ ดังนั้นพี่น้องมุสลิมครับ เมื่อเราได้รับ ข่าวนะครับถ้าหากว่ามีการดูจันเสี้ยวในวันพุธนี้วันที่ยี่สิบเก้าเดือนซุลกอดะห์ ถ้ามีการเห็นจันเสี้ยวแล้วเนี่ย ก็จะเข้าสู่เดือนซุลฮิจญะห์ นะครับสำหรับบุคคลที่จะทำการเชือดกุรบาน ก็มีสุนนะห์ให้ว่าให้เขาเนี่ยอย่าได้ไปตัดผมตัดเล็บนะครับ อันนี้ก็เป็นสุนนะประการหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นะครับ มีอามัลมีการงานหลายอย่างหลายประการที่เราท่านทั้งหลายจะต้อง พยายามนะครับ ทำให้สมบูรณ์ที่สุดทำให้ดีที่สุดทำให้มากที่สุด นะครับในช่วงสิบวันนี้ ก็คือให้ความสำคัญเป็นพิเศษปกติเราก็มีการทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นการละหมาดการถือศีลอด เราก็ทำการ อิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาอยู่อยู่แล้วแต่ในช่วงสิบวันนี้นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาส่งเสริมให้เรานะครับมาบอกให้เรา ให้เรานั้นทำอามัลอิบาดะห์ให้มันครบถ้วนสมบูรณ์ให้มันมากเป็นพิเศษ นะให้ความสำคัญเป็นพิเศษในช่วงสิบวันนี้นะครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการละหมาด ปกติเราก็ละหมาดฟัรดูห้าเวลาอยู่แล้วแต่พอมาช่วงสิบวันนี้เราก็ต้องรีบเร่งนะครับละหมาดให้ตรงเวลา นะละหมาดในช่วงเวลาที่มันประเสริฐในช่วงแรกของมัน นะครับยกเว้นละหมาดอิชาเนี่ยก็ดึกนิดนึงนะครับเวลาของละหมาดอิชานั้นที่มีความประเสริฐก็คือนะครับ ดึกนิดหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าตอนต้นของเวลา แต่เวลาอื่นนั้นตอนต้นของเวลานั้นมีความประเสริฐกว่านะครับผลบุญได้มากกว่า แล้วก็อย่าทิ้งในเรื่องของการละหมาดรอวาติบนะครับ ส่วนใหญ่มุสลิมส่วนใหญ่แล้วก็เข้าใจว่าละหมาดฟัดดูมีห้าเวลาเมื่อฟัดดูเสร็จแล้วฉันก็ไม่เอาละรอวาติบทิ้งกันหมด นะครับอย่ามองข้ามนะครับความสำคัญของละหมาดรอวาติบ นะครับมีหะดีษบทหนึ่งนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่ท่านได้บอกเอาไว้ ผู้ใดที่ทำการละหมาดนะครับสิบสองรอกะห์ นะสิบสองรอกะห์ ในแต่ละวันเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะเตรียมบ้านให้เขาหลังหนึ่งในสวงสวรรค์ นะก็มี สี่รอกะห์นะครับก่อนละหมาดซุฮรี แล้วก็สองรอกะห์หลังละหมาดซุฮรี สองรอกะห์หลังละหมาดมักริบสองรอกะห์หลังละหมาดอิชาแล้วก็สองรอกะห์ก่อนละหมาดซุบฮี นะบางคนอาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไม ละหมาดซุฮรีเนี่ยมีสี่อันนี้มีสองสองรายงานนะครับมีหะดีษสองรายงานถือว่าใช้ได้ทั้งสองอย่าง นะครับที่ว่ามีการละหมาดสุนนะตรอวาติบมีสิบรอกะห์ หะดีษบทนี้เนี่ยรายงานจากท่านอิบนุอุมัร นะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา บอกว่าการละหมาดรอวาติบนั้นมีสิบรอกะห์ก็คือซุฮรีก่อนสองหลังสองเนี่ย นะครับอันนี้ก็คือรายงานจากท่านอิบนุอุมัร ส่วนรายงานจากภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา นะครับซึ่งท่านหญิงไอชะห์เนี่ยเป็นภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับแล้วก็จะ มีความใกล้ชิดกับท่านนบีนะครับในขณะที่ท่านอยู่ที่บ้าน นะครับแล้วละหมาดซุนนะห์นั้นรอวาติบนั้นท่านนบีละหมาดที่บ้านนะครับดังนั้นผู้ที่ ใกล้ชิดมากที่สุดนะครับเห็นท่านนบีมากที่สุดก็คือถ้าอยู่ในบ้านแล้วก็คือภรรยาของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่หะดีษทั้งคู่นั้นถือว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์สามารถปฏิบัติได้ ใครจะละหมาดก่อนซูรีสองก็ได้นะก่อนสี่ก็ได้นะครับ สองรอกาตแล้วก็ให้สลามนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสุนนะห์ดังนั้นการละหมาดนะครับ เราอย่า ละหมาดฟัดดูแน่นอนเราละหมาดกันอยู่แล้ว นะครับแต่เราวาติบเราก็ต้องให้มันครบถ้วนสมบูรณ์ ผลบุญของมันนั้นมากมายมหาศาลชนิดที่ว่าผู้ใดที่รักษาเอาไว้เนี่ยสิบสองรอกาตในแต่ละวันเนี่ยอัลลอฮ์จะสร้างบ้านให้เขาหลังหนึ่ง ผลบุญมันมากมายมหาศาลนะครับซอฮาบะห์เขาเมื่อเขาเล่าว่าเขาบอกเมื่อได้ยินหะดีษบทนี้เนี่ยเขาไม่เคยทิ้งเลย ละหมาดรอวาติบนี่ไม่ทิ้งเลยนะครับ ดังนั้นเกี่ยวกับเรื่องของการละหมาดเราก็ต้องพยายามนะครับละหมาดฟัดดูให้ตรงเวลา นะแล้วก็ละหมาดรอวาติบก็อย่าให้ขาด ละหมาดดูฮาผลบุญของมันก็มากมายมหาศาลนะครับละหมาด เกียมุลเลนละหมาดตะฮัจญุด นะครับละหมาดตะฮัจญุดมันเป็นวิถีของบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายวิถีของบรรดาชาวซะลัฟนะครับ พวกเขาจะไม่ทิ้งละหมาดตะฮัจญุด เมื่อเขารู้เมื่อเขาทราบว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประกาศเอาไว้นะครับทุกค่ำคืน ใครขออะไรนะใครต้องการอะไรนะอัลลอฮฺจะให้ใครขอดุอาใดอัลลอฮฺจะตอบรับดุอาของเขา ใครมีความผิดขออภัยโทษอัลลอฮฺจะอภัยให้ นะครับผู้ศรัทธานะครับเมื่อเขาได้ยินเช่นนี้แล้วเขาทราบเช่นนี้แล้วเนี่ยเขาจะไม่ทิ้งคำว่ากิยามุลเลน นะถึงถึงแม้ว่าจะเพียงแค่สองรอกานะ ละหมาดวิเตสักหนึ่งรอกาเนี่ยก็ถือว่าได้กิยามุลเลนแล้ว ดังนั้นในช่วงสิบคืนสุดท้ายหรือว่าตอนเนี้ยถ้าเรา มีความสามารถทำได้เราก็ต้องทำให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันของเราประจำคืนของเราในการทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ นะครับการถือศีลอดนะครับมีรายงานจากท่านจากภรรยาบางท่านของท่านนบีนะครับมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าว่า ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ทำการถือศีลอดเก้าวันของเดือนซุลฮิจญะห์ ก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เก้า นะครับส่วนวันที่สิบเป็นวันเป็นวันอีดนะครับเป็นวันวันอีดนี่ท่านนบีห้าม ห้ามถือศีลอดนะครับไม่ให้ถือศีลอด ดังนั้นการถือศีลอดในช่วงของเดือนซุลฮิจญะห์สามารถที่จะทำการถือศีลอดได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบถือว่าเป็นสุนนะห์ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถ้าหากว่าไม่สามารถทำได้อย่างน้อยก็ต้องถือศีลอดในวันที่เก้าวันอาราฟะห์ นะครับซึ่งการถือศีลอดในวันอาราฟะห์เนี่ย ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ว่า ฉันหวังว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะให้การอภัยโทษนะครับ หนึ่งปีที่ผ่านมาและก็อีกหนึ่งปีหลังจากนั้น สองปีด้วยกันนะครับผลบุญของมันการถือศีลอดในวันอาราฟะห์ก็คือวันที่เก้าของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ย ดังนั้นก็ขอให้พี่น้องนะครับอย่าได้พลาดโอกาส นะการถือศีลอดในวันอาราฟะห์ ผลบุญของมันนั้นคือการอภัยโทษสองปีด้วยกัน บาปเล็กบาปน้อยทั้งหลายที่เราได้ทำผ่านมาเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะอภัยให้แต่ส่วนบาปใหญ่นั้นต้องเตาบะห์ต้องกลับเนื้อกลับตัวนะครับ แล้วก็การเชือดกุรบานนะครับก็ถือว่าเป็นซุนนะห์มุอักกะดะห์ แต่ถ้าทางมัซฮับฮานาฟีเนี่ยเขาถือว่าเป็นวาญิบเลยสำหรับผู้ที่มีความสามารถ เพราะมีหะดีษบทหนึ่งนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ว่า ผู้ใดใครก็ตามนะครับที่มีความสามารถที่จะทำการเชือดได้แล้วเขาไม่ยอมเชือดนะครับไม่ยอมเชือดกุรบานเนี่ย ดังนั้นเขาอย่าได้เข้าใกล้ที่ละหมาดของเรานะครับคือหะดีษบทนี้เนี่ยทางฮานาฟีเขาถือว่าการเชือดกุรบานสำหรับคนที่มีความสามารถนั้นเป็นเป็นวาญิบเป็นสิ่งจำเป็นถ้าไม่ทำแล้วถือว่าเป็นบาป แต่สำหรับจุมฮูรอุลามะอุลามะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นทัศนะที่ถูกต้อง การเชือดกุรบานนั้นเป็นซุนนะห์มุอักกะดะห์ คือเน้นให้กระทำส่งเสริมให้กระทำ นะครับแล้วก็มันมีความสำคัญมาก มันเป็นการตะกอรุบอิลัลลอฮ์เป็นการทำความใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ยิ่งใหญ่ในวัน อีดินอัฎฮานะไม่มีอามัลใดที่จะประเสริฐยิ่งไปกว่าการเชือดกุรบานในวันอีดินอัฎฮาอีกแล้ว นะครับแล้วก็ก่อนที่เลือดของมันจะถึงพื้นเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาอภัยโทษให้เราบาปเล็กบาปน้อยทั้งหลาย นะครับแล้วมันเป็นการชุกรเป็นการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ตะอาลาในเนียมะห์ในความโปรดปรานที่พระองค์ทรงให้เรา ทรัพย์สินเงินทองที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้เรามานั้นเราต้องชุกรขอบคุณต่อพระองค์ นะส่วนหนึ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้เรามานะเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่พระองค์ใช้ให้เราบริจาคทาน ใช้ให้เราทำการเชือดกุรบานเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง นะเมื่อเราปฏิบัติตามคำสั่งแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้ทรัพย์สินของเรานั้นมีบารอกะห์ มีความจำเริญ ที่มีอยู่มันก็คงอยู่ต่อไปแล้วก็มันมีความเพิ่มพูนขึ้นมาอีก นะครับคนที่เฉลียวฉลาดหรือว่าผู้ที่ศรัทธาเนี่ยเขาจะรีบเร่งปฏิบัติแล้ว นะครับสุขภาพร่างกายของเขาที่เขามีอยู่เนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้มันมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์อยู่ตลอดไปหรือว่ามีสุขภาพที่ดีมากกว่าเก่า นะครับดังนั้นเราก็ต้องรีบเร่งนะครับชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเนียมะห์ในความโปรดปรานที่พระองค์ทรงประทานให้กับเรา ดังนั้นก็ขอเรียกร้องเชิญชวนให้บรรดาพี่น้องมุสลิมนะครับ ให้เรานั้นทำอามัลอิบาดะห์ให้มากๆการซิกรุลลอฮ์การรำลึกถึงอัลลอฮ์การแซ่ซ้องสดุดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้นะครับว่าให้เราทำการตะฮลีลให้มากๆลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับตะฮมีดอัลฮัมดุลิลลาห์กล่าวให้มากๆอัลลอฮุอักบัรให้กล่าวให้มากๆนะครับ การกล่าวตักบีรเนี่ยก็เป็นสุนนะที่ท่านนบีส่งเสริมให้เรากระทำ ดังนั้นก็ขอให้เราท่านทั้งหลายนะครับในช่วงเข้าสู่เดือนซุลฮิจญะห์ก็ให้ให้เรานั้นทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเตาบะห์การกลับเนื้อกลับตัว นะครับที่ผ่านมาเรามีความผิดเรามีบาป นะเราได้ทำอะไรต่ออะไรไปเยอะแยะมากมาย เราไม่สามารถที่จะหลีกหนีได้ในเรื่องของการทำบาป นะไม่มากก็น้อย บางทีไม่รู้ตัวก็มีนะครับพลาดพลั้งไปแล้วเพราะว่าในตัวเราเนี่ยมันมี ปัจจัยหลายอย่างหลายประการด้วยกันที่จะนำพาไปสู่ความผิดพลาดทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นนัฟสูของเรานะครับชะฮวะของเราความใคร่ของเราจิตใจของเรานะครับแล้วก็ชัยฏอนที่ทางเดินของมันนั้นคือในเส้นเลือดของเรา มันกระซิบกระซาบเราอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เราตื่นนอนขึ้นมานะสังเกตนะครับตอนกลางคืนเวลาเราตื่นขึ้นมาตอนตีหนึ่งตีสองเข้าห้องน้ำเนี่ยตื่นสะดวกสบายง่ายได้ แต่ถ้าเราตื่นขึ้นมาก่อนซุบฮี นะซึ่งเป็นเวลาที่เรากะว่าเราจะตื่นขึ้นมาตะฮัจญุดสักสองรอกะฮ์วิเตรสักหนึ่ง ชัยฏอนมันเริ่มทำงานของมันทันทีเลยมันกระซิบเราเลยว่า หลับยังไม่อิ่มเลยหลับต่อไปเถอะ นะยังมีเวลาอีก มันจะกระซิบกระซาบเราทุกขั้นตอน มันจะไม่ให้เรารีบเร่งเข้าห้องน้ำรีบเร่งทำน้ำละหมาดเพื่อที่จะได้มาละหมาดทันเนี่ย มันจะให้เรานะครับมามันกระซิบนะครับมากระซิบมาชวนให้ทำนั่นทำนี่ ถ้าเรารู้ทันแล้วก็ไล่มันอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม เราต้องรีบเร่งนะครับเข้าห้องน้ำทำน้ำละหมาด แล้วก็มาทำการละหมาดนะครับอย่างน้อยตะฮัจญุดสักสองรอกะวิเตรสักหนึ่งรอกะอันนี้อย่างน้อยนะครับแต่ถ้าใครสามารถละหมาดวิตรละหมาดตะฮัจญุดได้แปดรอกะ นะทีละสองทีละสอง นะครับแล้วก็วิเตรสักสามรอกะก็มาชาอัลลอฮ์นะทำเป็นประจำเป็นเนืองนิด อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คำมั่นสัญญาเอาไว้ตรงนี้ นะครับใครขออะไรอัลลอฮ์จะตอบรับดุอาของเขา นะครับใคร ขอสิ่งใดอัลลอฮ์จะให้นะครับใครขออภัยโทษอัลลอฮ์ก็จะอภัยให้ ดังนั้นตรงนี้ถือว่ามันเป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วเราก็ต้องรีบเร่งนะครับรีบเร่ง อย่าได้มองข้ามความสำคัญตรงนี้ ชีวิตของเรานะครับมนุษย์เราเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาสร้างมาแบบดออีฟแบบแบบอ่อนแอที่สุด เราต้องการความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลา นะครับในแต่ละวันเนี่ยเราอย่าคิดว่าเรามีพลังมีอำนาจมีความสามารถที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้แต่รู้หรือไม่ว่าเราดออีฟเรามีข้อบกพร่อง นะครับเราสามารถที่จะเราจะมีความผิดพลาดอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเราต้องเข้าหาอัลลอฮ์ขอต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเพื่อความสำเร็จดังนั้นขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้เราท่านทั้งหลายได้รับฮิดายะห์ได้รับเตาฟิกครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ละซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม